สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญญารัตน์ ภักดีไทย รหัส 6181115009 สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 วันนี้จะมาพูดในหัวข้อรายงานวิจัยนะคะ เรื่องการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์และเจตคติต่อวิทยาศาสตร์ค่ะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะ ผู้ทำวิจัยนะคะก็คือคุณนพคุณแดงบุญค่ะ ปีที่วิจัย 2552 ค่ะ สถาบันที่ทำการวิจัยนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญนะคะ การศึกษาเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนามนุษย์ และเป็นเครื่องชี้นำสังคมนะคะ ผู้ที่ได้รับการศึกษาเป็นบุคคลที่มีคุณภาพค่ะ ในอดีตการจัดการศึกษาของไทยไม่สามารถแก้ปัญหาของประเทศไทยได้ค่ะ การจัดเรียนการสอนอยู่ในห้องเรียนจะมีผู้สอนที่ทำหน้าที่พูดนะคะ ส่วนผู้เรียนมีหน้าที่ในการรับฟัง และท่องหนังสือหรือตำราเป็นหลักค่ะ ไม่สามารถเผชิญหน้าหรือแก้ปัญหาได้ ดังนั้นจะต้องมีการปฏิรูปการศึกษาค่ะ ผู้เรียนสำคัญที่สุดนะคะ โดยผู้สอนจะต้องชี้นำถ่ายทอดความรู้ และคอยช่วยเหลือสนับสนุนผู้เรียนให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ และผู้สอนจะต้องจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายและเหมาะสมแก่ผู้เรียนค่ะ การจัดการเรียนการสอนนะคะ จะต้องตอบสนองต่อความสนใจของผู้เรียน ชุดกิจกรรมนะคะ เป็นการพัฒนาที่มีวิธีที่หลากหลาย มีระบบและมีประสิทธิภาพค่ะ ช่วยผู้เรียนได้ยิ่งขึ้น ซึ่งผู้เรียนมีความแตกต่างกันทั้งด้านความรู้ ความสนใจ และความถนัดนะคะ ต่อไปนะคะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะ 2. เพื่อศึกษาเจตคติต่อวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นประโยชน์ของการวิจัยค่ะ 1. ผลการวิจัยครั้งนี้นะคะ จะได้ชุดกิจกรรมของวิทยาศาสตร์สำหรับผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ในการนำไปจัดการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ และเป็นแนวทางในการจัดชุดกิจกรรมการเรียนรู้การเรียนการสอนสำหรับผู้สอนวิทยาศาสตร์ระดับชั้นอื่น ๆ ต่อไปด้วยค่ะ 2. ผลการวิจัยครั้งนี้ทำให้ทราบถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์และเจตคติต่อวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนค่ะ ต่อไปนะคะ ประชากร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2552 นะคะ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะจำนวน 5 ห้องนะคะ รวมทั้งหมด 249 คนค่ะ ส่วนกลุ่มตัวอย่างนะคะ จะเป็นผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2552 ค่ะ โดยโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ ถนนนารายณ์มหาราชนะคะจำนวน 1 ห้องเรียน ได้รับเจาะจง คือห้องเรียนที่ 1จำนวน 50 คนค่ะ ตัวแปร 1. ตัวแปรอิสระได้แก่การจัดการเรียนรู้ด้วยชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์นะคะ 2. ตัวแปรตาม ได้แก่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ และเจตคติต่อวิทยาศาสตร์นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสมมติฐานการวิจัยนะคะ 1. นักเรียนที่เรียนด้วยชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนค่ะ 2. นักเรียนที่เรียนรู้ด้วยชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มีเจตคติต่อวิทยาศาสตร์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนค่ะ กรอบแนวคิดการวิจัยนะคะ ก็จะมีตัวแปรต้น ก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้ด้วยชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะ และตัวแปรตามนะคะ ก็คือ 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ และ 2. เจตคติต่อวิทยาศาสตร์ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ 1. เอกสารที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 ค่ะ และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2544 ค่ะ 2. เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับชุดกิจกรรมค่ะ 3. เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ และ 4. เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเจนตคติต่อวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปแบบการวิจัยค่ะ การวิจัยในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการวิจัยเชิงทดลองค่ะ ใช้กลุ่มตัวอย่างแบบกลุ่มเดียวนะคะ เครื่องมือนะคะจะใช้ชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ และแบบประเมินวัดเจนตคติต่อวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการรวบรวมข้อมูลค่ะ 1. ติดต่อประสานงานกับผู้บริหารโรงเรียน เพื่อขอความช่วยเหลือนะคะ 2. เลือกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ได้รับการเลือกอย่างเจาะจงนะคะจำนวน 1 ห้องเรียนจากจำนวน 5 ห้องเรียนค่ะ 3. ชี้แจงกระบวนการเรียนรู้ด้วยชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ผู้เรียนปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะคะ 4. ทดสอบก่อนเรียนกับกลุ่มนักเรียนตัวอย่างด้วยแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์และแบบประเมินเจตคติต่อวิทยาศาสตร์ค่ะ 5. ดำเนินการสอนโดยใช้กิจกรรมวิทยาศาสตร์ เรื่องร่างกายมนุษย์นะคะ กับกลุ่มนักเรียนใช้เวลาทั้งหมด 12 ชั่วโมงค่ะ 6. เมื่อสิ้นสุดการสอนทำการทดสอบหลังเรียนกับกลุ่มเดิมนะคะ ด้วยแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์และแบบประเมินเจนตคติวิทยาศาสตร์เป็นเอกสารชุดเดิมที่ใช้แบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ 7. นำคะแนนการตรวจสอบแบบทดสอบแบบประเมินนะคะ วัดผลสัมฤทธิ์และแบบประเมินเจนตคติต่อวิทยาศาสตร์มาวิเคราะห์โดยใช้วิธีทางสถิติเพื่อตรวจสอบสมมติฐานค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ 1. นำชุดกิจกรรมเรื่องร่างกายมนุษย์นะคะ ที่พัฒนาขึ้นมาใช้กับนักเรียนที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างค่ะ แล้วนำคะแนนการทำแบบฝึกหัดระหว่างเรียนและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ มาหาประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมโดยใช้สูตร e 1ทับ e 2ค่ะ 2. นำคะแนนที่ได้จากการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์และคะแนนจากการประเมินเจนตคติวิทยาศาสตร์นะคะ ระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียน มาวิเคราะห์ผลโดยการพิจารณาค่า t จากค่า t test for difference sample ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการสรุปผลการวิจัยค่ะ หลังจากนำชุดวิทยาศาสตร์เรื่องร่างกายมนุษย์ที่มีประสิทธิภาพเป็นไปตามเกณฑ์นะคะ ไปทดลองใช้กับนักเรียนกลุ่มตัวอย่างพบว่า 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ของนักเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ค่ะ และ 2. เจตคติต่อวิทยาศาสตร์ของนักเรียนนะคะ หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติอยู่ที่ระดับ 0.05 ค่ะ ค่ะ และการอ่านรายงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ ได้ประโยชน์ในการอ่านรายงานดังนี้ค่ะ 1. ทำให้ได้ความรู้ใหม่ในการทำวิจัยในครั้งนี้ค่ะ 2. สามารถเป็นแนวทางในการทำวิจัยในครั้งถัดไปได้ค่ะ และ 3. สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายกลุ่มสาระการเรียนรู้ด้วยค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ